สนุกบันเทิงค่ะ คือสนุกตั้งแต่บทแล้วค่ะ พอพอได้อ่านแค่เรื่องย่อหรืออะไรก็รู้เลยว่า ว้าว ฉันลุยแน่ๆเลยเรื่องนี้ การไปเวิร์กช็อปด้วยกัน ไปหาตัวละครด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราลองอันนี้ดิหรือลองเอาอันนั้นสิ
อ่า
ลองใส่ไปก่อน ไม่รู้ผู้กำกับจะซื้อหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าเขาไม่ซื้อ เดี๋ยวเขาก็ถ่ายใหม่เองแหละ เราก็ยัดเยียด ใช้คำว่ายัดเยียดค่ะ ยัดเยียดไปก่อน เจมก็ทำแบบนี้ เบลก็ทำแบบนี้ แล้วพอมันมาเห็นกันในฉากอะมันเป็นอะไรที่มันเหนือความคาดหมาย แล้วมันก็ไม่คิดว่า เฮ้ย
เออ
นี่มันเกินไปหรืออย่างเงี้ย
แต่เห็น
อย่าพูด อย่าพูด อย่า อย่าให้พูดยาว
แต่แต่เห็นเบลล่า
ไม่ได้ของแม่เป็นเพี้ยนเป็น
ไม่ได้อยู่แล้ว
เป็นพี่
เป็น
แม่เป็นทางไหนนะ
ไม่บูลลี่แม่ และไม่พื้นเพด้วยนะ แต่เป็นอีสานเหนือ
ไอสาร
เขาก็เลยพูดปนๆกับภาษาเหนือค่ะ ก็ได้อ่านให้ฟังบ้างแม่ก็แบบว้าว ไม่เหมือน
ว้าว
ไม่มือ
เลย
คู่จิ้นในตำนานของเราเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ สนุกบันเทิงค่ะ คือสนุกตั้งแต่บทแล้วค่ะ พอพอได้อ่านแค่เรื่องย่อหรืออะไรก็รู้เลยว่า ว้าว ฉันลุยแน่ๆเลยเรื่องนี้ ก็ได้ทำอะไรเยอะมากค่ะ เออแต่ด้วยความที่เราเล่นมาเยอะใช่ป่ะคะ สุดท้ายยังไงก็ต้องเวิร์กช็อปค่ะเวิร์กช็อปเพื่อหาตัวละครตัวเนี้ยให้มันแบบเข้มข้นให้มันเหมือนเราเข้าใจถึงแก่นของตัวละครจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยได้เหมือนย้อนกลับไปเป็นตอนเข้าวงการคือการไปเวิร์กช็อปด้วยกัน ไปหาตัวละครด้วยกันค่ะ
คิดไหมทำไมโจทย์ยากยากถึงเข้ามาแต่เบลล่าราณี
คือเบลรู้สึกว่ายากขึ้นทุกวันเนาะ
เออ
<laughs> การทำงานมันด้วยเหตุผลหลายอย่างแหละค่ะ คือด้วยผู้ชมจะได้เห็นอะไรที่หลากหลายมากขึ้นด้วย คือคนแต่ละคนไม่ได้มีมิติเดียวแล้วก็โชว์ทุกมิติไปเลย คืออย่างคำดวงอย่างเงี้ยก็เป็นนายฮ้อยแล้วก็มาปลอมตัวเป็นสาวกุลสตรีทำได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราด้วยความที่เป็นคนจริงจัง แต่ด้วยความจริงจังมันก็เลยออกมาแบบตลกตลกอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นการตลกด้วยสถานการณ์ที่พาไปค่อนข้างเยอะค่ะ
ซึ่งเราก็โบ๊ะบ๊ะโบ๊ะบ๊ะอีกแล้วไม่ห่วงสวยอีกแล้ว
ชอบอยู่แล้ว <laughs> มันได้
Comedy แบบเข้าทางเลยไหม
มันได้เป็นการปลดปล่อยนะ มันได้เขาเรียกว่าเราได้ create ร่วมกันไปด้วยอย่างเงี้ย แล้วแบบ เฮ้ย เดี๋ยวเราลองอันนี้ดิ
อ่า
หรือลองเอาอันนั้นสิ ลองใส่ไปก่อน ไม่รู้ผู้กำกับจะซื้อหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าเขาไม่ซื้อ เดี๋ยวเขาก็ถ่ายใหม่เองแหละ เราก็ยัดเยียด ใช้คำว่ายัดเยียดค่ะ ยัดเยียดไปก่อน มันก็เลยเป็นการเจมก็ทำแบบนี้ เบลก็ทำแบบนี้ แล้วพอมันมาเห็นกันในฉากอะมันเป็นอะไรที่มันเหนือความคาดหมาย แล้วมันก็ไม่คิดว่า เฮ้ย
เออ
นี่มันเกินไปหรืออย่างเงี้ย คือแบบเปลี่ยนทุกคำ แล้วเบลต้องท่องทุกคำ เพราะเบลเดาไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็ ก็ท่องท่องเลยอะ
ก็ท่องเอาท่องเอาเลย
ท่อง
เน้นคาราโอเกะนะ
ท่องเอาเลยท่องจำเอา แต่ว่าพอพอสักพักหนึ่งมันก็เริ่มแบบชินปากอะ
อ่า
อ่า
แต่อย่าถามนะตอนนี้เพราะมันห่างมาแล้ว
คืน
กำลังกำลัง
หลาย
คืนหมด
จะบอกว่าพูดสัก
เดือน
แล้ว
คำหน่อยได้ไหมครับ
ไหนที่แบบว่าเราท่องเยอะ
มียังพอมีจำได้ไหมสำเนียงที่มันแท้ๆ
ควาย
เอาสักประโยคนึงก็ได้
อย่างเงี้ย
ควาย
ไหวเหรอ
สั้น
ว่ายเหรอ
ก็ดูสะดุ้งไง
ก็ไม่ได้
คำดวงพูดชื่อตัวเองเป็นคำดวง
คำดวง
คำดวงเฮ้ยได้
คำดวง
อ่ะแต่เห็น
อย่าพูดอย่าพูดอย่าอย่าให้พูดยาว
แต่แต่เห็นเบลล่าก็ออกตัวว่าอย่าเพิ่งบูลลี่เราแอบกังวลเหรอคะว่าคนจะมาจับผิดเราหรือว่าอะไรเบล
ประเด็นคืออันนั้นน่ะถ่ายตั้งแต่ถ้าเบลจำไม่ผิดคือวันเปิดกล้องค่ะวันเปิดกล้องหรือแบบวันแรกๆเลยแล้วเราอ่ะยังเกรง
เออ
character เราอยู่เลยมันมีหลายอย่างที่มันแบบจะต้อง carry ต้องกังวลอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราโอ้ยพูดบทเป็นสองหน้าสามหน้าอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเออมันค่อนข้างยากนิดนึงอาจจะดูเกรงๆซะหน่อยอย่างเงี้ย
โอ้โห ออกตัวไว้ก่อน
ค่ะ
ก็นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหมเบลที่พูดภาษาอีสาน
เป็นครั้งแรกค่ะ
เออ
เบลไม่เคยพูดภาษา
เออ
ภาษาภาคไหนเลยค่ะนี่ครั้งแรกค่ะ
อืม
แต่แต่แต่พื้นฐานเรามีภาษาอีสานได้อยู่แล้วบ้างไหมคะถึงแม้จะไม่ใช่เป็นแบบไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ได้ของแม่เป็นเพี้ยนเป็นเป็น
เป็นพี่ แม่เป็นทางไหนนะ
ไม่บูลลี่แม่และไม่พื้นเพด้วยนะแต่เป็นอีสานเหนือ
อ่าอีสานเหนือ
เขาก็เลยพูดปนๆกับภาษาเหนือค่ะถ้าให้เบลพูดแบบมั่วๆเบลจะถนัดภาษาเหนือมากกว่า
อ่า
อ๋อ
ค่ะ
ตอนตอนได้เคยพูดให้แม่ฟังบ้างไหมคะ
เราพูดให้คุณแม่ฟังแล้วคุณแม่ว่าไงบ้างอะ
ก็ได้อ่านให้ฟังบ้างแม่ก็แบบว้าวไม่เหมือน
ว้าว
ไม่มือ
เลย
เฮ้ย
ขนาดคำศัพท์ยังไม่เหมือนเลยค่ะ
อ๋อ
มะละกอ มะละกอเขาเรียกอะไร
เฮ้ยอย่าพึ่ง
มะละกอมะละกอ
บักฮุง
เอ
เอ้ย
อฝรั่ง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 
เฮ้ยพอแล้ว
ฝรั่ง
อ่า
เออ
พอต้องพอได้กลับมาร่วมงานกับเจมส์เนาะหลายๆคนก็อยากดูแหละเพราะว่าก็คิดถึงคู่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าค่ะ
อ่า ขายของซิว่าแบบ
ก็ โหยจะได้เห็นอะไรใหม่ๆมากๆเลยค่ะจะเป็นเคมีที่ฉีกไปเป็นเคมีแบบแปลกๆที่อาจจะไม่เคยเห็นจากใครมาก่อนหรือเรื่องไหนมาก่อนก็ได้ค่ะ
ยังไง อืมรอเนาะวันนี้ตอนแรกห้าม
ตอนแรก
ค่ะวันนี้นะคะเออแล้วก็ทุกวันพุธพฤหัสนะคะสองทุ่มครึ่งค่ะทางช่องสามนะคะหรือว่าทางออนไลน์ก็ได้นะคะรอติดตามด้วยนะคะ
พลาด
เออ